สอนวาดการ์ตูนปลาแองเกลอร์ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดตัวปลาขึ้นมา เป็นรูปหยดน้ำแนวนอนแบบนี้เลยค่ะ โอเค จากนั้นเราจะใส่หางนะคะ ขีดโค้งออกไปทั้งสองข้างแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นครีบปลานะคะ อ่า จะมีตรงนี้แล้วก็ในส่วนด้านบนเนาะ เดี๋ยวเราวาดดวงตาก่อนนะคะ ดวงตากลมๆ ปาก อ่า อ้าปากแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฟันแหลมๆนะคะ สองข้างเลยนะคะ จากนั้นดวงตา อ่า ลูกตาด้านใน แล้วก็ตกแต่งตัวเจ้าครีบนะคะ ตัวครีบด้านบนเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเจ้าปลาแองเกลอร์เนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักคือมันจะมีฉายาว่าเป็นเจ้าปลาตกเบ็ดนะคะ เขาจะมีติ่งเนื้อตรงนี้ข้างบน แล้วก็ตรงปลายจะเรืองแสงได้ด้วยนะคะ มันจะเอาไว้ใช้ล่าเหยื่อนะคะ อ่า ก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึง จากนั้นเราจะตัดเส้นกัน ใช้เมจิกสีดำหรือปากกาหมึกซึมตามที่สะดวกได้เลยนะคะ ก็ตัดเส้นตามที่เราร่างภาพได้เลย ปรับแต่งได้นิดหน่อยตามความเหมาะสม ลบทำความสะอาดเส้นล่างให้เรียบร้อยค่ะ อ่า แล้วก็ปรับแต่งนิดนึง ขีดขอบปากให้นะคะ อ่า แล้วก็ตรงส่วนท้องเติมประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าปลาแองเกลอร์ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ